คุณจือไปบ้านใครสิ่งที่จับอย่างแรกก็คือ
มือจับเออ
ใช่มันก็มือจับ ไม่ว่าจะอีกกี่ศตวรรษผ่านไปโลกจะเปลี่ยนแปลงเร็วแค่ไหนในความรู้สึกเราก็คือ พื้นมันก็ยังเป็นพื้นผนังมันก็ยังเป็นผนังประตูมันก็ยังประตู ไม่ว่าจะมีดิจิทัลอะไรก็แล้วแต่ในโลกนี้ eventually เราก็จะกลับมาอยู่ในจุดที่ว่าเราทำบ้านก็ยังต้องมีประตู ก็ต้องมีมือจับ ถ้าเราใช้อะไรแล้วดีอ่ะจะชอบไปแนะนำให้เขาใช้
อืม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 
เพราะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันคุ้มค่า แนะนำในสิ่งที่เราชอบ ไม่แนะนำในสิ่งที่อยากขายพอได้ตังค์
อืม
เราก็เลยคิดว่าเวลาเราทำให้ของมันต้อง value ของมันต้องดีแล้วเขาได้ไปเขาต้องแบบทิ้งมันไม่ลงเลยอะ
อืม ฟังเราใจเต้น ฟังเรารู้สึกแบบ เออ อยู่กับตัวจริงมันต้องอย่างนี้
ใช่
จะยกให้เป็นตัวแม่แห่งฮาร์ดแวร์ของเมืองไทยเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันบ่งบอกได้เลยว่าถ้าทำในสิ่งที่ตัวเองชอบมันจะเป็นแบบเนี้ย
เออมันเป็น detail เออมันก็
ตามันจะเป็นประกาย
ปิ๊งวิง ใช่
Design Hub วันนี้นะคะ มาพบกับจือนฤดีสุนทรเมเนตวันนี้จือพาทุกคนมาที่ KnuckleOlive นะคะ เป็นโชว์รูมแห่งใหม่อยู่ที่ Warehouse สามสิบ ค่ะ แล้ววันนี้ก็พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ จือได้เกียรติจากพี่หนิงนะคะ เจ้าของของ KnuckleOlive วันนี้มาร่วมพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนิง
สวัสดีค่ะ
ถ้าเป็น Interior Designer ก็จะรู้จัก KnuckleOlive อยู่แล้ว เพราะว่าแบบเป็นตัวแม่ของมือจับทุกประเภท มือจับประต
ก็จะ
ู
จริงๆ อันนี้ทำมาปีนี้เข้าปีที่ สิบหกแหละ
My God
ก็คิดว่าคงมีคนที่รู้จักและไม่รู้จัก เพราะว่าเราก็ทำมาแบบเรื่อยๆ เนิบๆ แต่ว่าก็ค่อนข้าง passionate กับมันมาก ที่เห็นก็จะมีของค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะของจากต่างประเทศเองหรือของจากของเราที่เรา
ใช่ อือฮึ
develop ขึ้นมาเองก็มี
อืม
แล้วก็แต่ละอย่างที่เราถือเนี่ยก็จะเน้นของที่มี variety ต่างกันมีดีไซน์ต่างกันมีกลิ่น
อือฮึ อือฮึ
มีอะไรต่างกันถ้าให้เราเดินเข้ามาแล้วบอกว่าเออฉันอยากได้ธีม
อืม
Harry Potter มีไหม คือเราก็คิดว่าเรามี Magic Wand อันนั้นให้คุณแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรา ก็จะมีการันตี
Stand for
promising อันนี้คือเป็นสิ่งที่หนิงพยายามจะ deliver ให้กับลูกค้าทุกคนเลย
อืม
เพราะว่าในโลกปัจจุบันน่ะทุกอย่างเปลี่ยนเร็วมากคนให้ความสำคัญกับของสั้นลงสมาธิสั้นลง
อืม อืม อืม
แต่ยังไงแล้วไม่ว่าจะอีกกี่ศตวรรษผ่านไปโลกจะเปลี่ยนแปลงเร็วแค่ไหนในความรู้สึกเราก็คือ พื้นมันก็ยังเป็นพื้น ผนังมันก็ยังเป็นผนัง ประตูมันก็ยังประตู ไม่ว่าจะมีดิจิทัลอะไรก็แล้วแต่ในโลกนี้ eventually เราก็จะกลับมาอยู่ในจุดที่ว่าเราทำบ้านก็ยังต้องมีประตู ก็ต้องมีมือจับความ traditional สำหรับเรามันยั่งยืนนะ แล้วก็ even ว่าวันนี้เรามองกลับไปเวลาเราไปเมืองนอกไปยุโรปเนี้ยเรายังไป appreciate กับพระราชวังมือจับสวยจังเลยอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยในมุมที่หนึ่งบอกว่าอะไรเปลี่ยนไปเร็วเนี่ยทำให้คนรู้สึกว่าไม่อยากจะไป spend กับมันมาก แต่เราอยากจะบอกเลยว่าการสร้างบ้านเนี่ยไม่ว่าเวลาผ่านไปคุณจะเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วคุณเปลี่ยนอะไรอะเฟอร์นิเจอร์เปลี่ยนผ้าใหม่ มีไหมที่คุณจะ เปลี่ยนประตู คือมันยากนะมันเป็นเรื่องยากมากที่จะต้องไป invite ช่างมาแล้วแบบช่วยมาเปลี่ยนประตูอันนั้นอันนี้หน่อย แล้วก็บ่อยมากเลยลูกค้าจะมาหาเราแล้วบอกว่าอยากต้องเปลี่ยนมือจับประตูทั้งหมด เพราะว่าเจ้านั้นเจ้านี้เขาไม่มีไส้ขาย ซึ่งเรามองว่าเฮ้ยมือจับมันไม่ได้เป็นอะไรเลยทำไมต้องเปลี่ยนของเราก็เลยยืนหยัดตรงที่ว่าลูกค้าที่ซื้อของจากเราอ่ะหนิงจะให้รับประกันตลอดอายุการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ mechanism หรือไส้หรืออะไรต่างๆเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคือเปลี่ยนให้ฟรีเลย just one call
จือเห็นในทุกๆจุดที่ display เนาะคือจะรู้เลยว่าแบบถ้าเป็น home owner มาดูก็จะเห็นภาพ ยิ่งถ้าเป็นดีไซเนอร์ you imagine อยู่ในหัวง่ายอยู่ละ ก็ยิ่งทำงานง่ายเลยแล้วก็อย่างที่บอกมันแบบมี
ใช่
custom เนาะแบบมือจับอันนี้บวกอันนั้นได้
ใช่คือคือ คือลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากจะได้แขนแบบนี้ plate แบบนั้นในห้องสีนี้
อืม
นอกห้องสีนั้นคือไม่ได้
อืม อืม
fix ว่าแบบไม่ได้แล้วทั้งบ้านต้องสีดำหมด คืออันนี้เราเล่นกับความรู้สึกหรืออะไรที่ดีไซเนอร์ออกแบบภรรยาอยากได้สีขาว
อืม
สามีอยากได้สีดำ สองห้องมา merge กันก็ two different finish of hardware ก็ได้ ทำได้หมด ส่งมาเลย
คือคือฮาร์ดแวร์ตรงเนี้ยมันเหมือน accessory เลยอะที่บงเออกำลังจะบอกว่ามันเหมือนบอกบอกบอกตัวตนเลยว่ามันเหมือนจิวเวลรี่ของบ้านแล้วก็บอกได้เลยว่าคนนี้สไตล์นี้คนนี้สไตล์นี้
มันคือ jewelry นั่นแหละ ใช่ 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 คุณจือไปบ้านใครสิ่งที่จับอย่างแรกก็คือใช่มันมือจับ
มือจับเออ
มันเป็นอะไรที่บางทีคนจะ
ใช่
neglect ว่าแบบไม่เอาประหยัด แต่จริงๆ พอถอยออกมา step หนึ่งอะเราจะเจอลูกค้าเยอะมากเลยว่าแบบเสียใจมากเลยที่ติดอันนี้ไปเพราะมันแบบมันเหมือนจะมองไม่เห็นนะแต่
อืม อืม มันจับทุกวัน
มันเออมันมันเล็กๆอะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะให้ลูกค้าเข้าใจว่าเออจริงๆมันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้เปลี่ยนนะ ติดไปแล้วนี่มันอยู่ไปตลอดอะ
จะ educate ลูกค้าตลอดเลยเรื่องนี้ว่ามือจับที่มันเป็นหนังแบบเพิ่ม
อืม
detail เข้าไป
ใช่
มันจะช่วยแบบ feeling ในการจับนะอะไรอย่างเงี้ยทางดีไซเนอร์ก็จะต้องช่วยช่วยแบบอธิบายให้กับลูกค้าด้วยว่าเฮ้ยจริงๆมันมีความสำคัญยังไง
ใช่
แล้ว they will thank us later <laughs>
ใช่ใช่
ทุกทุกครั้งคือเขาก็จะ happy มาก
คือเราว่ามันเป็นมันเป็น small detail แหละ มันเป็น part of my job แหละที่เราจะ
อืม
educate เขา แล้วก็เป็น part ที่เราจะไปช่วยดีไซเนอร์ได้
อืม
คือแบ่งเบาภาระแหละก็ไม่ต้องคิดแล้วเดี๋ยวคิดให้
อืม ในฐานะเป็นลูกค้า Knuckle Olive ค่ะจูย้ายออฟฟิศจากตอนแรกเราอยู่ทองหล่อ มือจับอะนี่ห่ออย่างดีเลย คือย้ายมาอ่อนนุชก็คือแบบทุกคนห้ามแตะมือจับนี้เหมือนมันเป็นจิวเวลรี่เราไปแล้วเหมือนแบบเป็นอะไรที่แบบเราห่วงมากเลยอะ
ใช่ ใช่อันนั้นน่ะคือจริงๆอ่ะหนิงทำมาเมื่อสิบห้าปีที่แล้วนะตอนแรกเลยคือแบบ
อ่าฮะ สวยมากชอบ
เอ่อไปได้กิ่งไม้ในป่ามาเราก็เออนี่ฟอร์มมันสวยจังเราก็เลยเอาไปขึ้นโม
เออ อ่าฮะ อ่าฮะ ว้าว
เออแล้วมันก็แบบเป็นอะไรที่แบบเชื่อมาขายไม่ออกเลยนะ
อะไร
คือมันไม่มีใคร
หนูเป็นหนึ่งใน นั้น
no no แต่ว่ามันแบบผ่านมากี่ปีแล้วไง
อ๋อจ้ะ
คือช่วงแรกนี่คือขายไม่ออกเลยคือไม่มีใครเอา
อ๋อ
คือคนไม่ get คนจะอยู่ใน safe zone เรียบๆ
โอเค
นิ่งๆ make sure ว่าไม่เบื่อ
โอเค
แต่เราก็จะแบบไอ้นี่มันไม่เบื่อนะเว้ย
เออ
ไม่เป็นไรขายไม่ออก ส่งไปอังกฤษก็ได้วะ
อ่าฮะ
เราก็ส่งทั้งหมดไปอังกฤษ แล้วก็ขายดี เพราะอังกฤษก็แบบ
เออเข้าใจเออเข้าใจเออ
เขาไม่ได้อยู่ใน safe zone นะคนอังกฤษอ่ะเออเขาก็จะขายขายดีขายดีขายดี ตอนนี้คือสิบปีผ่านไป เทรนด์มา
คนไทย
ตอนนี้ก็คือแบบใช่ก็เลยแบบไม่มีคนผลิตให้
ช้า
เพราะว่าแบบ
มันผ่านมาแล้วเนาะมันผ่านมาแล้ว
มันผลิตยากใช่แล้วก็แบบตอนนี้คือพอจะผลิตปุ๊บก็แบบแพงมาก
มันเหมือนประติมากรรมอ่ะมันเหมือนแบบ
มันเป็นอะไรที่มัน natural มากๆอะแล้วเราเองเรายังรู้สึกว่ามันดู
เออ
feel alive อะ
เออมันเหมือนของจริงอะ
มันเหมือนของจริงอะแล้วก็ทุกอันติดไม่เหมือนกัน
อืมอืม
คือลูกค้าจะถามว่าต้องติดด้านไหนทำไมสองอันไม่เหมือนกันเออมันไม่เหมือนกัน
ติดยังไงเออไม่เหมือนกัน
เพราะว่าก็กิ่งไม้
เออ
free form เราก็เลยคิดว่ามันเป็น piece ที่เราชอบมากที่สุด เพราะฉะนั้นสี่ piece เนี่ยที่เราเอามาติดอะเพราะจริงๆแล้วเราจะไปติดบ้านเรา
อ๋อ
แต่ไม่รู้จะไปไว้ไหนก็ติดตรงนี้ก่อนไม่ขายแล้ว
อ๋อ เอาเป็นไงก่อน โอเคที่พูดถึงตรงเนี้ยกำลังจะบอกว่าฮาร์ดแวร์หรือว่ามือจับพวกเนี้ยค่ะเวลาเราย้ายอะเราย้ายไปได้
ใช่มันไม่ได้มันไม่ได้พังนะใช่มันไปกับเราได้หมด
มันไปกับเราได้เออมันไปกับเราได้
คือถ้ามันเป็นของมี value ตั้งแต่แรก เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเอามันไปด้วย เพราะว่าจริง
อืม
ๆ แล้วถ้าพูดถึงโซฟาหรือเตียงหรืออะไรก็แล้ว แต่บางทีพอเราย้ายไปที่ใหม่อ่ะ มันก็มักจะเจอแบบว่าลงไม่ได้
อืม
space ไม่ได้ sizing ไม่ได้
ไซส์ไม่ได้
สีไม่เข้ากับ mood แล้ว
อืม
ถามว่าฮาร์ดแวร์โอเคแหละ มันก็อาจจะไม่เข้ากับ mood ก็เป็นไปได้ แต่ more or less อ่ะมันก็เป็นอะไรที่มันก็ไม่ใช้ห้องนี้ก็ใช้ห้องนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเคลื่อนย้ายง่ายกว่าโซฟามั้ง
อืม เคลื่อนย้ายง่ายด้วยความที่บ้า detail เหมือนกันมันก็จะ value กับ
เออใช่แต่จริงๆเราเราเราคิดว่าทุกคน
สิ่งเหล่านี้เออ
value ของต่างกันแหละคือเมื่อพูดถึงทองเหลืองนี่คือเราเหมือนกับจะ
ใช่ เป็นเจ้าแม่
ใจเต้น เออจะชอบแล้วเราก็รู้สึกว่าเราลึกซึ้งกับมันเราเข้าใจมันอะไรเงี้ยมากกว่าแบบ
<laughs> เออ เออ เออ
even fashion อีกอะมัน passionate จริงๆอะแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออ
จริง
it's okay คือซื้อมาไว้ก่อนไม่ใช่ไม่เป็นไรเก็บไว้เออเดี๋ยววันหนึ่งคงได้ใช้ซึ่งหลังบ้านนี่โกดังแบบ
อืม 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 เยอะมาก
ของที่เป็น rare piece อะคือเยอะจริงๆเพราะชอบไปอังกฤษแล้วไปแบบไปได้ของตามคฤหาสน์ที่เขารื้อทิ้งอะ
อ่ะฮะ อ๋อเหรอ
ใช่คือเราจะเราจะรู้จักไอ้พวกคน
ว้าว
คนพวกเนี้ยเขาก็จะแบบว่าเนี่ยเออเขาเขามีรื้อคฤหาสน์ยุคนี้นะนะนู่นนี่มานะอะไรอย่างเงี้ย you wanna go up and see it
ว้าว
ทุกครั้งที่เราไปเราจะต้องไปเจอนางนี้
of course
<laughs> คุณคนนี้ว่าแบบ do you have anything new for me <laughs> แล้วเขาก็จะแบบว่าเนี่ยเขาเพิ่งรื้อมาเขาเพิ่งอะไรมา
เออ <laughs>
เราก็จะแบบเออเราชอบ piece นั้น
อ๋อ
piece นี้ แล้วไอ้พวกชิ้นนั้นน่ะเราก็มาใส่ที่บ้านเรา
แรเนาะ อ๋อ
ซึ่งจริงๆแล้วเอามาขายนานมากไม่มีใครชอบจนกระทั่งติดบ้านเรา คือพอเราอยากได้ชิ้นนั้นปุ๊บ you ต้อง design for it
จริง
ไม่ใช่ you เอามันไปหาใคร
ถูก
you ต้อง design for her
ถูก จริง
เราก็แบบไม่เป็นไร whatever it is no one wants I want it
อืม
มันก็เลยเป็นแบบเหมือนเป็นคลังของเราที่ยังมีของเยอะมากเลยที่แบบ
อืม โหยดีจัง
ยังไม่รู้จะไปติดตรงไหนเลยอะ
โหยดีจังเลย
เพราะว่าที่หมด อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นอะไรที่เราจะซื้อไว้ตลอดอะไรเงี้ย
โหยดีจังเลย อ๋อดังนั้นอย่างที่บอกก็คือมันจะกลายเป็นของสะสมอันนี้มันก็อาจจะกลายเป็นของสะสมของคนบางคนในอนาคตเหมือนกัน
ใช่ ใช่จริง ๆอย่างของพวกเนี้ยบางทีเวลาเขา discontinue อะเราไม่ได้ทิ้งนะ เราก็ไปติดบ้านเรา แต่เรา
อ่า
find a new way to install it ให้มันแบบสวยใน way ของมันหรือบางครั้งเราเอาแขนพวกเนี้ยไปติดเป็นที่รวบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช้ได้ อืม
รวบม่านเนาะ
อ่า เออเออเออใช่ใช่
นึกออกมาม่านเอามาพักไว้อะเป็น ending ของม่านอะ
เออ เออ
คือเราก็ improvise ให้มันแบบไปใช้อะไรดีวะ ก็เป็น
เออ
dummy อะพวกนี้มันเป็น dummy หมดแล้วเวลามัน discon ไปไว้ไหน ก็มีบางทีลูกค้ามาแล้วก็บอกว่าขออะไรที่มันมีแค่หน่อยดิ เราก็มีไงมีของเหลือๆพวกเนี้ย
อืม อืม
เอาไหมอะไรเงี้ย ก็มีเหมือนกัน เราก็จะทำอะไรแบบสนุกสนุกอะไรแบบเนี้ย
จะว่ามันมีคน appreciate โอ้
ใช่แต่ว่าไอ้ของแบบนี้ต้องมาคุยนะเราไม่ได้ไปประกาศว่าเราทำอะไรแบบนี้
อ่านึกออก
แต่ว่ามันมีคนที่แบบไม่มายของ display ไม่มายหน้าหลังไม่เหมือนกันทางบ้านไม่เหมือนกันเลยชอบแบบนี้ขี้เบื่อเราก็โอเคอย่างนั้น display เออ
ไม่ไม่ ไม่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  เออ อืม มา <laughs> งั้นมาคุยกันเออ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 ใช่ดังนั้นถ้าให้นิยามโชว์รูมที่นี่จะนิยามว่าอะไรเพราะมันดูแบบเป็นศูนย์รวมของทุกอย่างเลยอะ
เราก็จะลงมาเล่นเล่นอะไรด้วยใช่ น่าจะเป็นที่ที่คุณมาแล้วได้อะไรมากกว่า just ไปช็อปเฟอร์นิเจอร์
อ๋อ
คือเจอเราเนี่ยได้ความรู้แน่นอน เพราะเราจะชอบพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยเราก็จะชอบเอาความสุขของเรามาแบ่งให้เขาฟัง
เออใช่ พูดอ่ะเออ เล่า เออ ค่ะ ดังนั้นถ้าใครจะมานัดคุณหญิงก่อนนะคะ <laughs>
ใช่ ก็จริงๆแล้วน้องอยู่หลังบ้านก็ไม่ค่อยให้ออกมานะ
เอา
เขาก็จะแบบว่าถ้าเจอคุณหนิงมันไม่มาคุยกับคนอื่นแล้วอะเออแต่จริงๆเราก็จะเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละมันเป็นความสุขของเราที่ได้ลงมา
เอา อย่างนะเออ
เพราะว่าเราก็เติบโตมาจากการเป็นเซลล์มาก่อน
อืม
เราก็รู้สึกว่าแบบการได้คุยกับลูกค้ามันคือความสุข
เป็น ดี เอ็นเอเรา
คือมันได้เอาพลังออกไปไม่งั้นเดี๋ยวนอนไม่หลับ
เอามา
เออได้เอาพลังออกมา
<laughs> ไม่แต่จือได้ยินคำว่ามีความสุขเวลามาที่นี่ทุกครั้งที่เข้ามาที่โชว์รูมคือพี่หนิงมีความสุขจือว่าแค่นั้นมันก็จบแล้วนะ
ใช่มันคือ มันคือเหมือนบ้านหลังที่สองที่เรารู้สึกว่าแบบมันคือที่ที่เราอยากมาทุกวันอีเวนว่าแบบปีที่แล้วเป็นปีที่ไม่ได้หยุดเลยสักวันหนึ่งเหนื่อยมากทำงานถึงตีสองตีสามทุกวันแล้วก็ตื่นหกโมงเช้าก็เลยรู้สึกว่าแบบพอมาแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีวันไหนที่ไม่อยากมา
อ่า อือหือ อืม อืม คือเท่าที่จือดู planning อ่ะจือรู้สึกว่าเป็นโชว์รูมที่ display ของได้ทุกตารางนิ้วจริงๆซ้ายขวาหน้าหลังทุกบานนี้เดี๋ยวจะมีประตูมาติดทุกอย่างจะใช้จะว่าห้าร้อยห้าสิบตารางเมตรคือ
ใช่ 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 คุ้มมากใช่
คุ้มมากถ้าลูกค้ามาดูมาจับอะจะว่าคนจะ
ใช่
get ไปคนจะ get ว่าเฮ้ยทำไมต้องลงทุนตรงนี้เฮ้ยทำไมมันจะต้องเป็นแบบนี้
ใช่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าบางทีอะเราจะคิดไม่ออกอะ
อืม
คือโดยเฉพาะลูกค้าที่เขาอ่านแปลนไม่ออกเขาดูอะไรไม่เป็นแล้วเราเจอบ่อยมากเลยว่าแบบอันนี้ติดกับอันนี้สวยไหม
อืม อืม <laughs>
อันนี้อยู่บนนี้สีนี้สวยไหม
เออเออ
หลังบ้านนี่เรามีเฉดไม้สีที่พ่นไว้ให้รอให้ลูกค้าเรียบร้อยหมดเลยอะว่าแบบ
เออ ตรงนี้
สีไหนคะ
อ่ะ
แล้วครัวที่เรามีเนี่ยหน้าบานเยอะมาก เราติดทุกรุ่นเลย เราว่ามันมันเป็นเราอะ more than that คือลูกค้าเข้ามาแล้วมันตัดความแบบที่เขาจะต้องมานึกอะว่าแบบจะดีไหมว่าสวยไหมว่าแล้วเข้าอันนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยตัดออกไป
มันทำให้การสร้างบ้านสนุกขึ้น
ใช่
เลิศ
คือเราก็เลยแบบอืมใช่แหละ มันมีคนที่นึกไม่ออก ตอนนี้ฉันทำให้เขานึกออก
จะว่าการทำโชว์รูมนี้คือจบอะ
ใช่มัน
มันจบทุกคำถาม
มีทุกสีอะที่นี่มีทุกสีจริงๆ
มันจบทุกคำถามหมายถึงว่าคำถามในใจว่ามันจะได้มันจะใช่มันจะออกมาสวยไหมมันจะเหมือนใน
ใช่ ใช่
ทรี ดี หรือเปล่าแล้วของจริงมันจะสวยหรือเปล่า
ใช่ ใช่
สรุปคือที่นี่ก็คือเป็นคำตอบให้ลูกค้าหมดละ
ใช่เราก็พยายามทำให้เขา เห็นภาพมากที่สุดแหละคือ experience จากสิ่งที่เราทำงานมา
อืม
สิบหก ปีเนาะ คือเจอคำถามอะไรบ้าง หรือ even ว่าเราเองเราเจออะไรบ้างเราก็พยายามแบบ
อ่ะ นึกออก
เออ งั้นก็พยายาม eliminate สิ่งที่เราเจอให้มากที่สุดละกัน
อืมเท่าที่จะสังเกตละกันจะรู้สึกว่าพี่หนิงมีการ deep listening แบบสูงมากแบบ
เฉพาะเรื่องนี้นะ ถ้าถ้าเป็นเรื่องอื่นเนี่ยสามีจะบอกว่าหนิงตั้งใจฟังหน่อยได้ไหม
โอ้ยจริงเหรอ
เออแต่ถ้าเรื่องนี้นะคือแบบพูดหนึ่งประโยคนี้คือเข้าใจไปถึง
เข้าใจ
เออเข้าใจแล้วแต่ถ้าเรื่องอื่นนะแบบ
ทะลุ
เอาอีกทีดิ พี่จอร์จมาแปลหน่อย <laughs> พูดอะไรวะ
โอ้แต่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 จะรู้สึกว่าพี่หนิงแบบเข้าใจหัวอกคน
คือมันแบบดีจริงๆเรื่องนี้ ใช่
ที่มี pain point ในการสร้างบ้านมาก
อยากจะเป็น
อยากเป็น solution ด้วยนะ
เอออยากจะเป็นก็ไม่ได้อยากจะเป็นคนที่แก้ปัญหาให้ทุกเรื่องนะแต่แค่รู้สึกว่าถ้าเราใช้อะไรเราดีอ่ะจะชอบไปแนะนำให้เขาใช้
เออ อืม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 
เพราะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันคุ้มค่าเราเป็นคนหนึ่งที่เรายอมจ่ายแพงนะเพราะเราไม่ชอบอะไรที่จ่ายมาแล้วต้องมาทิ้งแล้วจ่ายรอบสองก็ซื้อดีๆไปเลยแล้วจบอันนี้เป็นตั้งแต่สมัยเราเป็นพนักงานแล้วเรารู้สึกว่าแบบก็อันนี้มันไม่ดีแนะนำไปก็โดนด่าว่าว่าเขาใช้แล้วเขากลับมาด่าไม่เอาเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้อยากจะเป็นพนักงานไปตลอดชีพชื่อเสียงเราคือเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดไปสิ่งที่เราให้ไปอ่ะคนมันจดจำเราเพราะฉะนั้นแนะนำในสิ่งที่เราชอบไม่แนะนำในสิ่งที่อยากขายพอได้ตังค์
อืม อืม แมวอืมอืมนึกออก นึกออก อืม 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 อืม
เราชอบแบบนี้แล้วเราว่ามันดีอันนี้เป็นสิ่งที่เราเราให้เลยอ่ะ
ฟังเราใจเต้นฟังเรารู้สึกแบบ เอออยู่กับตัวจริงมันต้องอย่างนี้
ใช่
จือยกให้เป็นตัวแม่แห่งฮาร์ดแวร์ของเมืองไทยเลยค่ะจือรู้สึกว่าไม่มีใคร
<laughs> ขอบคุณค่ะ
passionate แล้วก็ทุ่มเทอ่ะบางคนชอบก็แค่นำเข้า
ใช่
แต่แม่ develop ด้วยค่ะก็คือแบบมีการทำสินค้าของตัวเองขึ้นมาด้วย
ใช่ ใช่คือเราพยายามนำเข้ามาแล้วเราก็เรียนรู้ว่าแบบคือแบรนด์พวกนี้มัน historical หมดเนาะเราก็พยายามเรียนรู้ว่าอย่างเจ้านี้เขาทำแบบนี้เราไม่ชอบอะไรของเขาเจ้านี้เขาทำแบบนี้เราชอบอะไรของเขาอันนั้นเออแล้วก็เอาทั้งหมดมารวมกัน
อืม ของเขา เอามาพัฒนาต่อ เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละมันไม่มีใครบ้าเอาหลายๆอย่างมารวมตัวกันแล้วใช้เวลาตั้งหลายปีกว่าจะออกมาเป็นแต่ละตัวได้คือมันไม่ใช่ง่ายดังนั้นสิบหกปีที่บ่มมาจะเชื่อว่าที่นี่จะเป็นคำตอบกับทุกๆบ้านที่กำลังสร้างอยู่กับดีไซเนอร์ทุกคนที่กำลังออกแบบอยู่ลองมาที่
ใช่ ใช่ ใช่
Warehouse สามสิบ กันดูนะคะจือเชื่อว่าทุกคนจะหลงเข้าไปในนี้เลยแล้วก็จะอยู่ในนี้หลายชั่วโมงเป้าหมายสูงสุดนะจืออยากให้คน walk in ที่นี่
ค่ะ
แต่จือเชื่อว่า location ที่นี่มัน prime อยู่แล้วอะเท่าที่จะได้ยินก็คือมีคนญี่ปุ่นคนจีนคนอะไรนะ
ใช่ก็คือตั้งแต่ย้ายมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องมีจ้าง front ที่เป็นแบบพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะว่าคนที่มาเนี่ย majority เลยคือต่างชาติการที่เราย้ายมาเนี่ยสิ่งที่เราได้หลักๆเลยนะคือ
อืม
new clientele ที่เป็นต่างชาติไม่ว่าจะเป็นดีไซเนอร์หรือยูทูบเบอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือมันเป็นอะไรที่มันอีกเลเวลหนึ่งเลยอะแล้วก็มีแบบดีไซเนอร์ต่างชาติที่อยู่ภูเก็ตเอยอะไรเอยนี่คือแบบ
เออเออ ว้าว
I wanna work with you I think you understand the concept of foreigner หรือ the concept that Thai contractor doesn't understand อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยขนลุกก็แม่
อะไรเราก็รู้สึกว่าแบบ เออ เฮ้ย มัน new จริงๆว่ะ มัน totally new จริง
แปล ว่าคนเข้าใจในสิ่งที่พี่หนิงพยายามจะทำจือขอเปลี่ยนคำพูดแล้วกันจือว่ามันไม่ใช่แค่คำตอบมันเป็นสวรรค์พอรู้สึกจือว่าน่าจะเป็นสวรรค์ของดีไซเนอร์แล้วก็คนรักบ้าน
ๆใช่
ดีใจที่น่าจะเป็นคนไทยที่เข้าใจหัวอกคนรักบ้าน ไม่ว่าจะสัญชาติไหนจือว่ามันเป็น universal design อะไม่ว่าคนฝรั่งเศสเข้ามาก็
ใช่
appreciate ไม่ว่าคนจีนเข้ามาก็ appreciate ไม่ว่าคนญี่ปุ่นเกาหลีมาก็ appreciate ไม่ว่าจะเป็นคนไทยก็อยากจะอัปเกรดตัวเองขึ้นไป แล้วก็ดีใจที่มันมีสิ่งให้เราอัปเกรดอะไม่งั้นเราก็จะใช้เจ้าเจ้าเดิมต่อไป แล้วมันก็ซ้ำๆอยู่อย่างนั้นเป็น สิบ ปี <laughs> แล้วก็ไม่ได้พัฒนาอะไรใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนช่วยพัฒนา
ใช่ ขอบคุณ
สิ่งของออกมาให้เราได้ใช้นะคะเออสนุกมากสนุกมาก
ขอบคุณค่ะ
จือเชื่อว่ามันไม่ต้องพูดแล้วอะถ้ามาถึงที่เนี้ยพี่หนิงไม่ต้องอยู่ก็สามารถอธิบายด้วยเออคุณจะสามารถสัมผัสได้ว่าความตั้งใจของพี่หนิงคืออะไร
คือ feel ได้แหละเออ
ยิ่งคุยก็ยิ่งแบบยิ่งเข้าใจ
ใช่
โอ้โอเค
ก็วันนี้ขอบคุณคุณจือมากเลยที่ให้โอกาสให้เสียเวลามา
ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ไม่เลยไม่เลยจือแบบบอกทีมเลย ต้องไปที่นี่จือแบบตื่นเต้นมากที่แบบคือจือเห็นตั้งแต่อยู่ซอย สี่สิบเก้าแล้วจือเดินไปด้วยความบังเอิญด้วยนะ
อืม
อย่างที่จือทำ research มา คือพี่หนิงจะไม่ไม่ค่อยทำ marketing เท่าไหร่ก็จะเป็นแบบ
ใช่
word of mouth มากกว่า แล้วถ้าวันนั้นจือไม่ไปนวดจือก็จะไม่เห็น Knuckle Olive แล้วจือก็เฮ้ยเรียกทีมวันนั้นดีดีนะไปกับทีม
ใช่
สามสี่ คนก็เลยไปดูมือจับเฮ้ยแล้วก็ซื้อไปที่ออฟฟิศคือถ้าคนได้รู้จักอ่ะมันจะอินของมันเอง อยากจะเชิญทุกคนมา
คือจริงๆมัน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 ก็นิดเดียวแหละเนาะแต่ว่าเอ่อขอบคุณมากเลยวันนี้ที่แบบให้โอกาส
หน่อย
มาแล้วก็พูดคุยกันหนิงได้พูดในสิ่งที่แบบเออเป็น vision ที่เราหลงไหลมาตลอด
อืม
แล้วก็ได้ถ่ายความรู้สึกตรงนี้ให้กับลูกค้าให้กับคนดูว่าเออจริงๆแล้วมันคือความสุขของเราแหละที่เราจะ
อืม จริง
provide ให้ลูกค้าได้ไม่มากก็น้อยก็ด้วยความเต็มใจด้วยความสุขของเราเออมันเป็น detail ใช่
มันบ่งบอกได้เลยว่าถ้าทำในสิ่งที่ตัวเองชอบมันจะเป็นแบบเนี้ย
เออมันก็
ตามันจะเป็นประกาย
วิงวิง ใช่พอมันทำจากความสุขเนี่ยหนิงไม่ได้ไป concern แล้วใครชอบไม่ชอบ
จริง
ฉันชอบ
จริง
ฉันว่าบนโลกนี้เดี๋ยวมันคงมีคนชอบแบบฉันคนที่ไม่ชอบแบบฉันก็เดินผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่เป็นไรใช่
จริง ไม่เป็นไรเลยจือเชื่อว่าอีกหลังจากนี้จะมีอีกหลายรายการมาที่นี่ก็ฝากติดตามดู Knuckle Olive ในทุกๆรายการหลังจากนี้ด้วยนะคะ Design Hub วันนี้นะคะ
ได้ ได้
จือขอตัวลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจือจะพาทุกคนไปเจอหรือพาไป เมาท์มอยกับผู้เชี่ยวชาญด้านไหนอีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้จะไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ